ช่วงปลายปีไปจนถึงเดือนมกราคมของปีหน้าเนี่ยเป็นช่วงที่ดอกลิ้นจี่กำลังบานนะคะ โชคดีมากที่ Moonwhisper Farm มีต้นลิ้นจี่อยู่จำนวนหนึ่ง ปีนี้ออกสองต้นท้วนค่ะ ออกดอกมาสองต้นท้วนแบบนี้ เราเอาผึ้งและชันโรงไปเก็บเกสรไปเก็บน้ำหวานจาก ดอกลิ้นจี่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายเจ้าตัวรังของชันโรงนี้นะคะ ไปที่ตรงบริเวณใต้ต้นลิ้นจี่ค่ะ ทีนี้ทำไมถึงจะต้อง ตื่นเต้นแล้วก็ ชื่นชอบดอกลิ้นจี่ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าดอกลิ้นจี่เนี่ยมีปริมาณน้ำหวานแล้วก็ปริมาณเกสรระดับ เอ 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 ทั้งน้ำหวานแล้วก็ทั้งเกสรเลยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ถ้าคำว่า เอ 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 ของนั้นเนี่ยจะหมายถึงว่า ผึ้งและชันโรงจะชอบเป็นพิเศษนะคะ ชอบระดับท็อปเลยนะคะ เรียกว่าดอกลิ้นจี่เนี่ยเป็นอาหารทรงคุณค่า แล้วก็เป็นอาหารที่ love ที่ชอบที่โปรดปรานของผึ้งและชันโรงมากค่ะ ก็จะทำให้รังอุดมสมบูรณ์เร็วนะ เราก็จะได้น้ำผึ้งได้รวดเร็ว ผึ้งและชันโรงก็จะมีการ ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่านางจะเอาไปตรงไหนของต้นลิ้นจี่ค่ะ
ถึงจะออกดอกแค่สองต้น แต่ ลิ้นจี่ที่ออกดอกเต็มต้นสองต้นเนี่ยก็นับว่าเป็นแหล่งอาหารที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์สำหรับผึ้งราชนโรงแล้วนะคะ เราจะใช้ขาตั้งแบบเคลื่อนที่ได้ วางตำแหน่งที่หันหน้าไปสู่ดอกลิ้นจี่ ไปสู่ด้านที่ เขาออกดอกค่อนข้างมากกว่า แล้วก็ตั้งรังชันโรงวางเป็นขาตั้งที่มีถ้วยกันมดแบบนี้นะคะ ส่วนใต้ฝาเราก็จะซีลอย่างดีไม่ให้มีศัตรูมาจับน้องเขากินนะคะ บางคนสงสัยทำไมเราต้องย้ายที่ตั้งด้วยอยู่ที่เดิม น้องผึ้งชันโรงเขาอยากได้น้ำหวานดอกลิ้นจี่ก็บินมาเก็บไปไม่ได้หรอ การที่เราย้ายน้องผึ้งชันโรงมาตั้งใต้ต้นเลยนะคะ มีข้อดีก็คือช่วยประหยัดเที่ยวบิน เปรียบเทียบง่ายๆกับเครื่องบินนะคะ ถ้าไฟล์บินใกล้ๆแล้วก็ถึงที่หมายลมไม่แรง ก็จะช่วยประหยัดน้ำมันจริงไหมคะ บินใกล้ๆแอร์นักบินก็ไม่เหนื่อย วันๆหนึ่งมีแรงบินได้หลายเที่ยว หมายความว่าน้องผึ้งชันโรงเขาก็บินได้ใกล้ขึ้น ไม่ต้องฝ่ากระแสลมบินออกไปเก็บเกสรเก็บดอกไม้กลับบ้านนะคะ ไม่ เปลืองพลังงาน บินแป๊บหนึ่งก็ถึงบ้าน ก็ทำให้วันหนึ่งบินได้หลายเที่ยวมากขึ้น เทคนิคก็คือตัวเราต้องเตรียมพร้อมทั้งเรื่องว่าจะย้ายรังไหนไป สถานที่ตั้งแล้วก็ขาตั้ง เตรียมให้พร้อมก่อนดอกไม้บาน ภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยเราต้องพร้อมแล้วนะคะ พอเดือนธันวาคมอากาศเย็นมาเนี่ยดอกไม้จะเริ่มบาน เราก็จะได้ลุยเต็มที่เลย รับรองว่าคุณจะได้นำผึ้งไว้ขายเป็นรายได้เสริม ได้รังผึ้งและชันโรงที่สมบูรณ์อย่างรวดเร็ว ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้นะคะ คลิปหน้ามาดูกันว่าจะเอาดอกไม้ชนิดไหนที่ผึ้งชอบมาฝากกันค่ะ